คุณมาที่นี่ทำไม
คุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณจะยอมให้ผมเจอลูกคุณบ้าง ผมเป็นพ่อผมก็มาหาลูกไง ผมคงไม่ต้องเอาผลตรวจ ดี เอ็น เอ มายืนยันความเป็นพ่อถึงจะเข้าไปได้หรอกจริงไหม
แต่คุณก็ควรจะบอกฉันก่อนไม่ใช่คิดจะมาก็มาฉันก็มาจะไปทำงาน
คุณจะไปทำงานคุณก็ไปสิ ผมเข้าไปหาลูกเองได้
ไม่ได้
ทำไม คุณจะกลับคำไม่ให้ผมเจอลูกหรือไง
ฉันไม่ได้กลับคำแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเจอลูกพุนฉันก็ต้องอยู่ด้วย วันนี้คุณกลับไปก่อนเถอะฉันจะบอกคุณเองว่าคุณจะมาหาลูกพุนได้วันไหน ฉันไม่อยากให้แกสับสน
คุณคิดว่าผมจะต้องทำตามคุณทุกอย่างเลยได้ไง คุณอยากให้ผมไปอยู่กับใครผมก็ต้องไปอยู่ คุณอยากให้ผมเจอลูกตอนไหน ก็ต้องตอนนั้น คุณเห็นผมเป็นอะไร
ฉันทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ คุณกลับไปเถอะ
ผมไม่กลับ
ฉันบอกให้คุณกลับไปไง
ผมไม่กลับ
ฉันบอกให้คุณกลับไป
คุณอากาศะ
ลูกพล
คุณอากาศะมาหาลูกคุณเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
เมื่อคุณอยากวาดรูปเราครับไปวาดรูปกันสิครับ
งั้นเราไปวาดรูปกันนะ
ครับ
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากัน
สวยไหม
ครับ
ตรงนี้ต้องหางสีนี้
มันใหญ่ไหม
ลูกพุนครับ คุณอากาศาเขามีธุระ ต้องกลับแล้วนะครับ
งั้นอาโทรไปยกเลิกธุระดีไหมครับจะได้อยู่กับลูกคุณนานๆ
ดีครับ
คุณมีธุระก็กลับไปจัดการสิคะ ลูกพุนครับห้ามกวนคุณอาเขานะลูก
ก็ไม่เห็นกวนเลยนี่คุณ และธุระที่คุณว่าก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าการที่ผมได้อยู่กับลูก ลูกคุณ
คุณมีงานหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอคะ ทิ้งงานมาแบบนี้ เนี่ยเหรอคะ คนที่เป็นผู้บริหาร
ใช่ ผมเป็นผู้บริหารที่เก่งมากด้วย สามารถจัดสรรเวลางานกับเวลาส่วนตัวได้ดี วันนี้ผมอยู่กับลูกคุณได้ทั้งวัน นะลูกคุณนะ
จริงเหรอครับ
ครับผม
ตกลงคุณจะอยู่กับลูกคุณทั้งวันให้ได้เลยใช่ไหม
แล้วคุณจะเดือดร้อนอะไร คุณมีงานไปทำคุณก็ไปสิ
ฉันไม่ไว้ใจให้คุณอยู่กับลูกฉันตามลำพัง
ลูกคุณคนเดียวหรือไง ผมก็เป็นพ่อของลูกคุณเหมือนกัน ทำไมผมจะอยู่ไม่ได้
คุณจะมาอ้างสิทธิ์ความเป็นพ่อตอนนี้เหรอคะ
ก็เมื่อก่อนผมไม่รู้ ตอนนี้ผมรู้แล้ว ผมควรจะได้อยู่กับลูก คุณไม่ควรมากีดกัน
คุณกษะ
ชนชน ชนไปทำงานเถอะลูกไป
แต่พ่อคะ
นี่พ่อก็ยังอยู่พ่อจะช่วยคุณกษาเขาดูลูกพรุนเองไม่ต้องห่วงนะ ยังไงพ่อก็ยังอยู่ ไปทำงานเถอะไป
ชนไปทำงานก็ได้ค่ะพ่อแต่พ่อต้องอยู่กับลูกคุณนะคะ ชนไม่ไว้ใจเขา
ได้ไปทำงานเถอะลูก
จ้ะงั้นเดี๋ยวชนไปเตรียมตัวก่อนนะจ๊ะพ่อ
อืม ไปเถอะลูกไป
บัคกะบูอินเตอร์